ชาวบ้านอาภัพรักตอนที่ ยี่สิบสอง พาร์ทที่หนึ่ง เอาละ ถึงสักที ที่ต้องทำก็แค่ถามว่ามีใครรู้จักยาเวทโบราณ ที่เกี่ยวกับสาเหตุการหลับไหลของราชาและราชินีมันโบหรือเปล่า ก็ต้องไปถามคนที่รู้เรื่องโบราณโบราณสินะ คนคนนั้นก็ต้องเป็นพ่อของเมอารุที่อยู่มาโคตรจะนานอยู่แล้วสิ แลกนา น่าจะพอตอบคำถามเราได้ กิ้ว ก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกนะ แต่ถ้าไปถามแลกนะ คงจะไวกว่าถามเทพธิดาสองคนนั่นเยอะ โถคุณหวาดคะ คิดอะไรอยู่คะเนี่ย ฟุฟุฟุ เชื่อมั่นในตัวพวกเราหน่อยสิคะ เห็นไหมล่ะ ยายพวกนี้ มันน่ารำคาญจะตาย เอาละ ปราสาทคงอยู่แถวแถวนี้ เอ๋ มีคนอยู่ที่หน้าปราสาทด้วย แลกนา มาเล่นกันเถอะ ฮู้ เอิม พวกคุณเป็นใครเหรอครับ แกเป็นใครกันวะ แกนั่นแหละเป็นใคร เจ้ามาทำอะไรที่นี่กัน ทำไมมีมนุษย์อยู่ที่นี่ได้วะ ผมเป็นเพื่อนของแลกนานะครับ เพื่อนของแลกนาคุงเหรอ เพื่อนที่ดีที่สุดของแลกนาคุงน่ะ คือพวกเราทั้งสี่ต่างหาก จ๊ะ เจ้านี่มันหนังเหนียวชะมัด กะ เกนคุง กล้าทำอย่างนั้นกับเกนคุงได้ไง เตรียมตัวไว้เลย ยา ฮ่าฮ่าฮ่า ก็สงสัยอยู่ว่าเอะอะอะไรกัน พวกเจ้ากำลังเล่นกันอยู่นี่เอง ดูเหมือนจะสนิทกันดีสินะ เยี่ยมไปเลย ข้าเพิ่งเป็นเพื่อนกับหวาดได้ไม่นาน หวาดนี่เพื่อนเพื่อนของข้า รวมข้าเข้าไปแล้ว พวกเราถูกเรียกว่าสัตว์ประหลาดแห่งยอดเขานะ พอพอได้แล้ว แลกนาคุง เราโดนเล่นงานยับขนาดนี้เพราะมนุษย์ อย่าเรียกว่าสัตว์ประหลาดแห่งยอดเขาเลย น่าอายชะมัด ช่างน่าผิดหวัง ฟันของฉันถึงกับหัก แต่เจ้านั่นไม่เป็นอะไรเลยทำไมกัน แง่สิ ถ้าจะพูดว่าหวาดแข็งแกร่งที่สุดในโลกน่ะ ก็ไม่ได้เกินความจริงเลย เจ้านั่นทำได้ กระทั่งยกข้าและโยนปลิวว่อนได้เชียวนะ เออ ว่า ว่าไงนะ แต่ตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหม อ่า ถ้าแลกหมัดกันก็เป็นเพื่อนกันแล้วล่ะ ถ้างั้น ถ้างั้นเจ้าเป็นเพื่อนกับแลกนาคุง เจ้าก็เป็นเพื่อนกับพวกเราเช่นกัน มาสนิทกันไว้เถอะ พวกเขาดูแปลกๆดีนะเนี่ย พระฝากตัวด้วยนะครับ คิดๆแล้ว ข้ายังไม่ได้แนะนำพวกเขาให้รู้จักกันสินะ ราชสีห์ทองคำตรงนั้นคือเกน แวร์วูฟทางนั้นคือเซอร์ ไฮเอโรฟุ ด้านข้างคือลูโตะ แล้วเนโครแมนเซอร์ตรงนั้นคือนิน เดี๋ยวนะ ไฮเอโรฟุ นี่คืออะไรหรอ ทะ ถามได้ดี ก็จริงที่เผ่าพันธุ์จริงๆของข้าคือไฮเอลฟ์ แต่สัญชาติจริงๆในก้นบึ้งของหัวใจฉันน่ะไม่ใช่ หัวใจ ข้าจะพูดแบบตรงไปตรงมาเลยละกัน ข้าน่ะ ข้าน่ะ รักเอลฟ์สาวแบบมากๆ ทำไมมีเอลฟ์ที่โรคจิตขนาดนี้ได้นะเนี่ย เพราะข้ารักมากข้าเลยไปเจาะไข่แดง เอลฟ์สาวทั่วทั้งหมู่บ้านแล้วโดนไล่ออกมาน่ะ แต่นะ แต่เอลฟ์น่ะทั้งสดใสและศักดิ์สิทธิ์ แถมหน้าอกและก้นยังเบิ้ม ขุนนางกับความรักนี่ระยะห่างนั่นมันช่างน่าหลงไหลเสียจริง ถ้าเป็นไปได้ ข้าก็อยากจะทำเรื่องลามกลามกกับสาวเอลฟ์ทั่วทั้งโลกเลย ข้ารักเรื่องลามก ไฮเอโรฟูจงเจริญ อืม พอเห็นแบบนี้ก็เริ่มฟุ้งซ่านแล้วสิ เอาเป็นว่าลืมๆไปเถอะ แต่แรกนะ ที่จริงแล้ว ฉันมาเพราะอยากจะถามอะไรนายน่ะ งี้เอง ลาซาหลับไหลยาวนานเพราะฤทธิ์ยาโบราณสินะ ไปถามนินดูเป็นไง ถ้าเป็นเช่นนั้น อะนินเป็นเนโครแมนเซอร์สินะ ใช่แล้วล่ะ มีชีวิตที่ยาวนานอย่างที่เจ้าเห็นนั่นแหละ ฟังจากที่หวาดพูดแล้วเป็นไปได้สูงว่าสาเหตุจะมาจากยานั่นจริงๆ แต่ก็อาจจะมาจากผลของเวทมนต์ได้เช่นกัน เวทมนต์สมัยนี้มันทำได้หลายอย่างจริงๆล่ะนะ ก็ถ้าไม่เห็นด้วยตัวเองก็พูดยากนะ ทั้งยาเวทมนต์และเวทมนต์เองก็ต้องใช้วิธีที่ถูกต้องในการกำจัดไม่งั้นอาจเกิดผลตามมาในภายหลังได้ พอจะมียาหรืออะไรให้ฉันหรือเปล่า ฉันกลับไปด้วยข้อมูลแค่นี้ไม่ได้นะ จะให้ยาไปแบบนี้ก็ไม่ได้ด้วยสิ ตอนนี้ข้าก็ไม่ได้พาอะไรมาด้วย ถ้ากลับไปที่แลบน่าจะพอหาอะไรที่เป็นประโยชน์ได้ แต่งั้นไปกันเถอะ นี่มันไกลมากเลยนะ มันไกลเกินที่มนุษย์จะไปถึง ไม่มีปัญหา เหมือนนินจะยังไม่เข้าใจสินะ ความแข็งแกร่งของหวาดน่ะ ฉันอยากกลับไปให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ถ้าไปที่บ้านนินก็จะรีบวิ่งกลับไปยังมันโบได้เลยพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวก่อนสิ จากนี้ถึงมันโบมันใช้เวลาเจ็ดวันเลยนะ จะ จะมากับฉันใช่ไหมล่ะ ทำไมต้องข้าล่ะ ก็พูดว่าถ้าไม่เห็นก็จะรักษาไม่ได้นี่ ไม่มีทาง ไม่มีทาง ฉันจะให้นายขี่หลังเอง มันไม่ใช่ประเด็นสักหน่อย นี่ฉันเป็นเนโครแมนเซอร์นะ ฉันเป็นมอนสเตอร์นะโอเค ถ้าอยู่ๆไปปรากฏตัวในเมืองมนุษย์จะเป็นไงคงรู้ใช่ไหม ไม่ต้องพูดก็รู้ ข้าจะถูกก้อนหินขว้างใส่ แล้วกระดูกของข้าก็จะโดนหมาคาบไป ข้าต้องกลับไปร้องไห้ที่บ้านแน่นอนเลย แง นี่มันใช่มอนสเตอร์แน่หรอ อีกทั้งข้าอาจจะโดนพวกทหารโจมตี ไม่ก็ถูกพวกจอมเวทปิดผนึก ถ้าเป็นแบบนั้น เจ้าจะทำยังไงล่ะ เออ นายเป็นถึงสัตว์ประหลาดแห่งยอดเขาเลยไม่ใช่หรอ นั่นน่ะเป็นเรื่องเมื่อนานมากแล้ว ก็ไม่รู้หรอกนะว่านายกังวลเรื่องอะไร ถ้านินไม่ใช่คนไม่ดี งั้นฉันก็อยู่ฝั่งเดียวกับนิน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับนินล่ะก็ ฉันจะจัดการให้เองไม่ต้องห่วง ที่จริงฉันเพิ่งเจอเจ้าชายกับเจ้าหญิงน่ะ เลยอยากจะช่วยพวกเขา ถ้าราชาได้ราชินีตื่นขึ้นจากภวังค์ได้แล้วก็ ทั้งครอบครัวก็จะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง จากนั้นพวกเขาก็จะมีใบหน้าที่มีรอยยิ้มอยู่แน่นอน เพราะงั้นช่วยฉันทีนะ ขอร้องละนิน อืม ถ้าเต็มใจจะเดินทางไกลขนาดนั้น ก็ช่วยไม่ได้ แต่มีเงื่อนไขหนึ่งอย่าง ได้เลยถ้าเป็นสิ่งที่ฉันทำได้ ก็พูดมาเลย ถ้าเจอสเกเลตันที่มีไหปลาร้าสวยๆ ช่วยแนะนำให้ข้าทีนะ ถึงเวลาที่ข้าจะมีคู่ครองสักที เข้าใจแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับตอนที่ ยี่สิบสอง part ที่หนึ่งนะ ชมคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ